สวัสดีค่ะ เรามานำเสนอเข็มขัดหัวล็อกอัตโนมัติรุ่น B ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ B หกสิบเอ็ด นะคะ ขนาดความยาวของสายของทั้งสองรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรรองรับขนาดเอวได้สูงสุดถึง สี่สิบห้า นิ้วค่ะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ เราจะมีตัวล็อกสายเข็มขัดให้ด้วยนะคะ สายนะคะทำมาจากสายหนังวัวคุณภาพอย่างดีเลยค่ะ อายุการใช้งานยาวนานค่ะ สามารถโดนน้ำได้แช่น้ำได้ไม่มีกลิ่นเหม็นอับเลยนะคะ มีการเย็บที่แน่นหนาและประณีตมากเลยนะคะ ส่วนที่ล็อกนะคะก็จะเป็นยางแข็งเลยนะคะ คุณภาพอย่างดีเลยค่ะ หัวเข็มขัดของทั้งสองรุ่นนี้นะคะทำมาจากโลหะอัลลอยค่ะ แข็งแรงทนทานไม่แตกหักง่ายไม่เป็นสนิมเลยค่ะ ดีไซน์ก็สวยงามมากเลยนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ หากสายยาวไปหรือว่าสายชำรุดนะคะ ลูกค้าสามารถตัดสายได้เลยนะคะ วิธีการถอดหัวเข็มขัดนะคะ ตรงนี้ค่ะจะมีที่ปลดล็อกลูกค้าสามารถปลดล็อกและดึงสายออกมาเปลี่ยนเองได้เลยค่ะ สินค้าของเรานะคะ มีรับประกันทุกชิ้นเลยนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ทางร้านเราเมมินคอยให้บริการตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ